สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเสริฐ แชลแนล อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็จะแกงกระดูก แกงกระดูกใส่ ใส่หัวปลีพี่น้อง มื้อนี้ กระดูกก็ต้มไว้แล้วล่ะพี่น้อง ต้มแต่เมื่อคืนแล้วแต่ต้องต้มใหม่ มันร้อนก่อน แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง แกงหัวปลีใส่กระดูก แกงกระดูกใส่หัวปลี แล้วก็ผัก ผักอีตู่พี่น้องนี่นะ ผักนางตู้พี่น้องเอ้ย ผักบัวพี่น้อง ผักบัว ผักบุ้ง บัวนำ ผักบุ้งนำ อันดับแรกก็คือ ปาดมะนาวก่อน ใส่น้ำมะนาวพี่น้อง กัน กันดำพี่น้อง กันดำ ถ้าบ่ ถ้าบ่ใส่น้ำมะนาว ถ้าบ่ใส่น้ำเกลือก็มันจะดำพี่น้อง ผิดพลาดตรงใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ต้องสับสับสับพี่น้อง เอาแบบแก่ๆเลยบ่เฮ้ย
แก่เลยอ่อนแล้วนี่แกะจนเลือดแก่เลย
ว่า พูดจาบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อ พูดจาไม่เพราะไม่ม่วนไปนั่นก็ได้ อุ๊ย นี่พี่น้องเอ้ย สับก่อน นี่นี่แม่บ้าน แม่บ้านนี่นี่พี่น้อง
อันนี้ไง เดี๋ยวเขาจะว่าหาบ่พออีกช่วงนี้ คนกินติเป็น
แซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้อง แซ่บๆเลยแหละ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งหม้อกันมันเดือดยังพี่น้องเอ้ย อืม สับ หลายขั้นตอนพี่น้องเฮ็ดกิน มันจะว่าเฮ็ดทีเดียวแล้วได้พี่น้องเอ้ย ต้องสับ ต้องตำ ต้อง ต้ม หั่นซอยซอยคือซอยหน่อไม้เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย นี่หม้อก็เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว เดือดแล้วครับเดี๋ยวก็มาแซ่บๆนำบ่าวเสริฐเลย นี่หัวที่สองพี่น้องเอ้ย หัวที่สองแล้ว นี่แหละหลายๆคน
บ่พอกันกิน
ใส่หัวเดียวบ่พอกินพี่น้องเดี๋ยวก็ถามหาผักเดี๋ยวถามหาหัวปลี กระดูกก็บ่ยอมกินกินแต่ผัก
กินนั่นแหละ นี่กินนั่นแหละ
คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้แหละพี่น้องแต่ว่าบ่บ่ได้ถ่ายตอนตำข้าวเบื่อเด้อพี่น้องบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งตอนตำข้าวเบื่อ ว่าผิดพลาดจั่งใดก็ ขอโทษขออภัย โอเคพี่น้องส่ำนี้แหละ คลิปก็สั้นๆแหน่ ยาวแหน่
ฉันนี่หลายรอบแล้วบ่ไปจักเทื่อ